ส่นานสาธุทธบริษัททั้งหลายวันนี้วันที่บันทึกนี้ก็ยังเป็นวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิเอ็ดเป็นการบันทึกตอนที่หกของหนังสือเล่มที่ห้าเรียกว่าหนังสืออันเล่นเขียนโดยสสองสวรร์ <c oughs> แต่ว่าเวลานี้เขียนไม่ไหว ตาไม่เห็นเส้นไม่เห็นน้ำมึกก็เลยต้องบันทึกแทนทึกเสียงแทนให้เจ้าที่เจ้าหน้าที่ลอบเป็นตัวหนังสือก็เป็นว่าตอนที่แล้วเรื่องมาขาดตอนลงที่เรื่องของเราเรื่องราวของท่านพลลอยเอกกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ว่าท่านเป็นเทวดาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ เชื่อท่านจริงๆมีความเคารพจริงๆขอย้ำตอนนี้นะบรรดาท่านบูกฟังถ้าเชื่อไม่จริงเคารพไม่จริงอย่าลืมว่าท่านเป็นเทวดาท่านรู้ความรู้สึกของคนท่านจะไม่ยอมเชื่อท่านจะไม่ยอมช่วยมาว่าถึงการช่วยเหลือเขาบนกันทุกอย่างเป็นการช่วยเหลืออาตมาจะนำเรื่องมาคุยฟัง อาตมาก็เคยบน่นแต่ถ้าว่าให้บน่นให้คนอื่นเขาบน่บนบ่นเพื่อช่วยเขาท่านก็ช่วยได้ถ้าไม่ลืมเรื่องนี้ก็จะนํามาเล่าให้ฟังเพราะไม่ได้บันทึกมาเป็นอันว่าครั้งหนึ่งเอาครั้งสําคัญเสริมสีสงสิริเธอมีความครบในกรมหลวงผ่อนมากมีอะไรขัดข้องเธอก็บน่น ด้วยการบนทุกอย่างของท่านมีผลทุกคราวคนนี้มีความเลื่อมใสามากต่อไปเมื่อคนอื่นมีทุกข์ต้องการให้แทงกรมหลวงช่วยก็มาขอร้องให้เสริมสีบ่เพ่าตนเองจะบนก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะช่วยหรือไม่ช่วยทำผิดหรือทำถูกจิตใจใน,น่เคารพแน่แต่เกรงว่าจะผิดระเบียบ จะเสริมสีก็ช่วยบนให้แล้วก็มีผลตามนั้นทุกครั้งเป็นที่น่าอาศัศจรรย์นี่ใครว่าผีช่วยไม่ได้เทวาดาช่วยไม่ได้และบรรดาท่านอลไยไม่จริงก็คนมันไม่ดีเทวดาท่านจะช่วยอย่างไงเทวดา,าเทวะเพลผู้ประเสริฐท่านจะมีเทวดาได้ธรรมะเบื้องต้นของท่านที่ปฏิบัติได้ขั้นแรกก็คือฮิริโดตัปปะ ก่อนจะตายมีความรู้สึกตัวเกรงกลัวผลของค,ค,ความชั่วอายความชั่วเวลานั้นจิตเป็นกุศลธรรมตายจากความเป็นคนจึงเป็นเทวดาแต่ในเมื่อคนที่จะไปใช้ท่านและต้องการจะเห็นท่านต้องใรท่านช่วยในเมื่อคนนั้นเมืองยาม,มันยังนิยมความชั่วไม่ไอายความชั่วไม่เกรงกลัวผลค,ความชั่ว เป็นคนเลวเทวดาแปลวผู้บวชเสดิผู้บวชเสดิจก็ไม่กล้าสู้คนเลวไม่กล้าช่วยคนเลวเพราะเกรงว่าจะเลวไปด้วยอย่างนี้คนเลวบนไม่ได้ผลบอกกันเสก่อนนะวิธีบนที่แรกเืาบ่นกันตามความชอบใจต่อมาจะมาถามท่านก็ขอพูดกันตรงไปตรงมาว่าเคยคุยกับท่าน ท่านก็มหลวงยุคลอนะ้ท่านมาเห็นเป็นประเป็นปกติแล้วก็ขอร้องให้ท่านช่วยอะไรท่านก็นช่วยตามกํากลังของเทวด,ดาที่เพิ่งช่วยได้อย่าไปเกณฑ์เทวด,ดาทุกอย่างถา้าเกณฑ์ว่าขอเทวด,ดาจงบอกหวยให้อันนี้ไม่ได้เกณฑ์ได้เทวด,ดาเขาไม่ช่วยอย่าจะมานี่ขอพูดให้ฟังท่านปูใหญ่คือสามโมรีพรม เดิมทีเดียวเมื่อท่านเป็นพระในหลายพันห i, ลายร้อยปีมาแล้วอาจจะเป็นเกือบทันพันปีมาแล้วท่านเชื่อสิงห์เป็นพระสงสมาบัติขั้นสูงนี่ก็เป็นพระอริยเจ้าต่อมาขณะที่ท่านเป็นสามปติกรเป็นสามดีพรมขณะเป็นรองไปถามเรื่องหวยท่านนี่ท่านเอาเรียงเบอร์มาให้อ่านเลย อ่านเรียงเบอร์อ่านใน้ทุกรางวัลเหมือนกับที่เขาพิมพ์เนี่ยภาพไปเห็นแต่ท่าบอกว่าห้ามบอกใครนะ <c oughs> แต่ควาจริงสังเกตุแล้วว่าถ้าไม่บอกที่ตรงทุกทีถ้าบางครั้งท่านจะบอกว่าพูดได้เท่านี้นะถ้าพูดเท่านั้นมีผลถ้าพูดเลยไปตัวเดียวแล้วแต้มเดียวแล้วประโยคเดียวจะไร้ผลทั้งหมด เวลานี้ท่านเลยขอร้องบลเสร็จโอ้เอางี้ก็แล้วกันอยากจะรู้จะให้รู้แต่ห้ามพูดแต่ติดขาด <c oughs> <c oughs> ก็เลยเป็นว่าไม่รู้ซะดีกว่ารู้แล้วพูดไม่ได้ไมัหมดตัดใจนี่มาว่าทั้งเรื่องกลมหลุนพรกันดีกว่าวิธีบนบรรดาแทนบริษัทฟังแล้วอาจจะบนกันบ้างบนก็คือหนึ่งข้าวปากหมอ้อ คำว่าข้าวปากหม้อจหมายความข้าวปากหม้อี่ยังไม่เป็นเด้งไข่ตักมาหนึ่งถ้วยราการที่สองหมูต้มหมูธรรมดาต้มประมาณสักครึ่งกิโลถ้าจนจนมากก็ชิ้นเดียวจะให้เล็กนักและราการที่สามก็ไก่ต้ม ถ้าจนมากมีทุนน้อยก็ไม่ต้องถึงตัวเอาชิ้นก็ได้แต่คนมีทุนมากต้องเอาถึงตัวอย่าขี้เหนียวนะขี้เหนียวเทวดาไม่ช่วยต่อมาก็ทองหยิบไฟทองอย่างแล้วก็อยางแล้วถ้วยเล็กๆก,ก,ก็ได้สองสามอันก็ได้นะแล้วต่อมาก็ขนมจีนน้ำพริกเท่าน,นี้ก็พอแล้วแต่ว่าตามพิธีกรรม ถ้าจะบนท่านให้ใช้ของทั้งหมดที่ก่อนเวลาบนถวายก่อนเวลาถวายั้งหนดว่าเวลาตอนเช้าให้ใช้เวลาก่อนสองโมงเช้าสิบนาทีือก่อนหน้านั้นนิดหน่อยก็ได้แต่ย้ายถึงสองโมงเช้าถ้าจะแก้ตอนบ่ายตอนเย็นให้ใช้เวลาสามงเย็นแต่ก่อนเวลาสามโมงสมงเย็นตังสิบนาที เรื่องเล่ายาปลาปิ้งไม่ต้องใช้กันเวลานี้ท่านเป็นวิรุณหกเมื่อก่อนเป็นวิรุณหกชอบให้เขาแก้บนด้วยน้ำตาลเมาแต่เดี๋ยวนี้บอกไม่เอาแล้วลูกน้องมันมากเดี๋ยวลูกน้องมันเมามนุษย์จะมีความลำบากเทวดาเมานี่ยุ่งแต่ความจริงเทวดาถ้าไม่กินน้ำตรงน้ำตาลก็ว่ากันเรื่อยเฉยไป เป็นสัญ,ญลักษณ์ว่าสมัยเป็นคนชอบอะไรก็ขออย่างนั้นที่มาเรื่องการบนที่มีผลเป็นพิเศษทำให้เทวดาลำบากคือช่วยเขาแล้วเทวดากับลำบากคนบนมีความสุขแต่เทวดามีความทุกข์นั่นก็คือว่ามีนายตำรวจท่านหนึ่งเป็นร้อยตำรวจโทคนนี้เป็นเมือปรับ แต่อยู่ที่ไหนก็ไม่บอกละเวลานี้ก็เป็นพันเอกหรือเป็นคนรุ่นเดียวรุ่นราวขราวเดียวกันก็ไา่ไดนคนกันหมดแล้วก็เกรงว่าจะย้ายไปนานแล้วเข้าใจว่าจะเป็นในคนไปแล้วถ้าตามแล้วอายุได้าการเห็นเพื่อนๆกันคนไล่ๆกันเวลานั้นเวลานี้ก็เป็นพลตรีพลโทไปแล้วแต่ท่านพวกนี้จะเป็นขั้นไหนอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกัน ท่านผู้นี้ก็ไปจับโจรร้ายคนหนึ่งคนนี้ร้ายปล้นฆ่าปล้นไม่ปล้นฆ่าบ้างปล้นไม่ฆ่าบ้างแต่ปล้นแน่ไปจับมาแล้วคนนี้ก็ติดตารางต่อมาลูกสาวของท่านบุคคลน,นี้เจ็บใจเพราะร้อยตำรวจโทรค,คนนี้มาจับพ่อติดตารางให้นั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาจะให้เขามีเหตุมีผล บอว่าพ่อของเธอไปปล้นเขาเขาจับจิตารางเป็นการถูกต้องอย่างนี้เราพูดกันได้แต่ว่าลูกกับพ่อยะมีความรักกันจะมีความหวังดีในกันเขาเจะโกรธคนที่จับพ่อเขาก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่น่าตำหนิตำหนิก็ไม่มีผลแต่เธออายุยังน้อยอยู่ประมาณสิบหกปีกล็ลางสวยก็เรียกว่าสวยนะ เป็นคนรูปร่างค่อยกลางสวย <c oughs> ถ้าประกวนางงามได้แต่เป็นที่หนึ่งของคนรักแน่ <c oughs> ถ้าผู้ชายคนไหนรักคนนั้นก็ให้ที่หนึ่งชนะเลิศแต่คนนี้ก็หน้าตาน่ารักผิวพรรณดีรู้สึกว่าสวนทรงก็ดีส่วนใสก,ก็ดีเธอก็ไปสมัครเป็นหญิงโสเพณี ก็เรียกว่าโสเภณีแก้แค้นไม่ใช่โสเภณีสมัครเล่นหรือไม่ใช่โสเภณียาชีพโสเภณีในต่างจังหวัดเวลานั้นก็ไม่จําเป็นต้องจดทะเบียน <c oughs> เป็นแต่เพียงมีบ้านหรือมีห้องแถวที่เขารับหญิงค่าประเพณีเข้าไปแล้วเขาก็รับสมัครเมื่อเธอเข้าไปแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาใครเข้าไปก็รับแขกสตังก็ได้ อันนี้ก็เห็นใจเธอ, <c oughs> อนนก็แซงแตงก็ได้แต่ว่าสิ่งที่เธอต้องการนั่นคือต้องการจะแก้เผ็ดในตํตำรวจคนนี้ก็หาอาจารย์หาครูบาอาจารย์มาทำไสยศาสตร,ร์เรียกว่าทำเสน่ห์ก็แล้วกัน <c oughs> แล้วก็หาทางให้คนแมนมาแนะนำกับนายตำรวจคนนี้ว่าหญิงสาวคนนี้เข้ามาใหม่ ไม่เอี่ยมจ๋องไม่เคยผ่านงานอย่างนี้มาแต่ก่อนแต่สายว่าพ่อตายไม่มีใครเลี้ยงก็มีความจำเป็นต้องทอิศตัวเพื่อเงินชั่วคราวและเธอก็จะเป็นอยู่ไม่นานเพราะได้สสดงพอเธอก็จะเลิกแต่ว่าท่านนายตำรวจคนนี้ย่องย่องเข้าไปจะดีมากท่านนายตำรวจยังหนุ่ม ได้ข่าวอย่างนั้นก็เข้าไปแต่เขาฟาเขาส่งข่าวเป็นมิเศษอีกนะว่าถ้าหากว่าเป็นตำรวจลรวฟรีทุกอายสามารถจะเหมาคืนเหมาเป็นวันๆกันได้เลย <c oughs> เป็นแต่เพียงว่าถ้าหากว่าจะมีสตังจ่ายค่าอาหารประจำวันแค่ข้าวไรกแกงให้เธอได้กินได้อิ่มอย่างนี้เหมาได้ตลอดการ เท่าไรกี่วันก็ได้เป็นเดิอนก็ยังได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นนายตำรวจเธอจะชอบมากท่านนายตำรวจคนนี้ทราบก็ยินดเีเรื่องเนื้อสดนี่ยังไม่ต้องต้อมอย่างนี้สดแท้ๆเนื้อสดประเภทไม่ต้องต้มในรสโอชะท่านก็ย่องเข้าไปเือก็ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีนัดหมายกันแล้ว มีแม่เสาอมาติดต่อกับนายตำรวจเธอก็จัดห้องจัดถัดเสื้อดีแม่สีก็ช่วยห้องจัดเสื้อสวยเรียบร้อยเสียค่าเช่าห้องเป็นพิเศษเธอเสียเองเธอพักพวกด้วยกันพักพวกจะบ้านด้วยกันที่เป็นญาติกันเขาช่วยพอท่านนายตำรวจคนนี้เข้าไปอาศัยมหาเสน่ห์ที่เธอจ้างเขาทำมีผลมาก เป็นเหตุให้นายตำรวจคนนี้ลุ่มหลงไม่มาทำงานขาดงานไปเกินกว่าสิบวันหูวงขับกองให้ตำรวจไปตามก็ไม่มาผู้กำกับให้ตำรวจไปตามก็ม,มาไม่ยอมออกจากห้องความจริงเนื้อสดชิ้นนี้น่นาเขาจะโอชะมากเกินในที่สุด บรรดานายตำรวจก็ดีบรรดาผู้ปกครองพ่อแม่ก็ตามพี่น้องก็ตามก็สงสยัยคิดว่าอย่างนี้ต้องออกอะไรเกดการแน่เหตุผลเป็นมาอย่างไรยังไง,งไม่ทราบเด็กสาวคนนี้ก็เป็นเด็กสาวธรรมดาธรรมดารูปร่างหน้าตาหนะ้าสวยแต่คนภายนอกที่สวยอย่างนั้นก็มีสวยกว่านั้นก็มีที่นายตรวจคนนี้ผ่านมาแต่ไม่ลหลงไหลฝ่ายฝันขนาดนี้ ในที่สุดก็หมดทางแก้ไปหาพระแก้พระก็แก่ไม่ออกไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหนแก่ก็แก่ไม่ออกไปหานักพยาสายแก้ก็แก่ไม่ออกสายสายแก้ก็แก่ไม่ออกวันที่สุดเครื่อมาหาเสริมสีเขาได้ข่าวว่าเสริมสีเป็นศิษ์กรมหลวงยมพรเธอคงจะแก้ได้ มาเธอเธอก็เห็นใจอ่อนจะช่วยแก่เธอก็บอกว่าแก้ได้แต่ไม่ได้ก็เสแล้วแต่สมเด็จเตีย่ยเขาเรียกการสมเด็จเตี่ยเพราะว่าเสริมสีเป็นหลกเจ็กก็เรียกว่าสมเด็จเตีกเกเยเเต่ยก็ถูกต้องเตี่ยคือพ่อพ่อคือเตีย่ยเธอก็จัดพิธีบนให้เขาจัดของเพื่อบนท่าน เมื่อบนเสร็จก็บนขอให้ไปตามนายตำรวจคนนี้ออกมาจากซ่องคำว่าซ่องก็คือซ่องอพิเสษ็จจะขอโปรดทราบว่าประานที่จัดที่แห่งนี้นะบรรดาท่านผู้ฟัง <c oughs> มันไม่ยดซ่องดีเซเพนีอยู่กันโสเพนีอยู่กันเดิมทีเดียวเธอมาอยู่กับเขาเพื่อประกาศตนเป็นโสเพนี แอกสานที่ต้อนรับนายตำรวจคนนี้มันเป็นบ้านเขาจัดห้องหับที่บ้านของเธอเองทำเป็นกรณีพิเศษให้จให้บุคคลเห็นว่านายตำรวจคนนี้ไม่ได้เขาสองเขาให้เกียรติมากเรื่องความมาเสริมสีเทกระบุนผลที่ได้จริงๆคือบนแล้ววันที่สามนายตำรวจคนนี้ออกมากลับเข้ามาทำงานตามเดิม เมื่อเขาถามผลกันท่านก็ตอบว่าก็ไม่ทราบว่ามันเป็นยังไงมีความหลงไหลใฝ่ฝันจริงๆก็สรุปแล้วว่าเห็นว่าเนื้อสดารนี้อร่อยมากมีรสโอชามากมีการสัมผัสด,ดีเอาอกเอาใจดีมากเป็นพิเศษ้ <c oughs> ท่านก็คิดว่าทาไมคิดว่าเป็นเนื้อสดท้าขายท่านจะรับไวเป็นพัญญา แต่เมื่อออกมาแล้วมาทํางานแล้วมีคนถามว่าต้องการไปต้องการไปบ้านนั้นอีกไหมถ้าก็บอกว่าเวลานี้มันหมดความรู้สึกความต้องการคนรายนั้นกับสถานที่นั้นไม่มีอีกแล้วอันนี้อจจจัศจรรย์ <c oughs> แต่เรื่องนี้ไม่เป็นไร <c oughs> ก็ภัยบรรดา่ <c oughs> ทนพูดบริษัทกระมเอ็มไอมากเพราะอแห้งจัด <c oughs> แต่เรื่องนี้ไม่สำคัญที่ไม่ต้องการแต่ส่วนสำคัญมีว่าคนสบายคนปลอดภัยพ้นจากภัยมาได้แล้วท่านไม่เสียไม่เสียงานท่าดการไม่เสียประวัติบรรดาบิดาของท่านในตำรวจคนนั้นก็มีความสุขญาติพี่น้องก็มีความสุขเสริมสีก็มีความอิ่มหนำสำราญสดชื่นเพราะทำงานได้ผลแต่ว่าท่านที่ต้องรับโทษคือกรมหลวงยุพร สำหรับอาตมาเองได้เคยพบกับท่านทุกคืนเวลาทำใจไปสมาธินิหต่อยทุกวันนั่งนั่งอยู่จิตไปสมาธินิหต่อยก็นึกถึงท่านก็เห็นท่านท่านจะมาบางครั้งท่านจะมาในชุดแต่งขาวบ้างบางครั้งท่านมาในชุดเต็มยศคนอ่านเรือบ้างบางครั้งก็เห็นท่านในในดับยศพลเอกแต่ปกติคนอหานเรือ <c oughs> พอร้องอะไรท่านก็นช่วยทุกอย่างแต่ส่วนที่มีสซมัคก็มาบอกถึงอารมณ์การขัดข้องว่าวันนั้นวันนี้ใครจะกังางใครจะแกล้งบางใครจะขัดข้ของบังจะดีบ้างใครจะชมบ้างแต่ท่้นก็นเตือนประควว่าถือเป็นเรื่องธรรมดาว่าคนที่เกิดมาทุกคนมันต้องตายทั้งหมดมันชมเรามันก็ตาย มันติเราแล้วก็ตายมรรคโทษมันติเรามันก็ตายเราชอบคําชมเราก็ตายเราไม่นิยมคําติเราก็ตายท่านเตือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่าสนใจในมันมัติโลกเกอาน,นินโตท่านบอกว่าคนที่ไม่ถูกทินทานเลยไม่มีในโลกแต่คนที่นินทานก็ดีสรรเสริญก็ดีไม่มีอะไรเป็นผล เรารับคํานินทากุ่มเป,เปล่าไม่มีอะไรเป็นผลถ้าเราดีแล้วเขานินทาว่าชั่วเราก็ไม่ชั่วไปตามถ้าเราเป็นคนดีถ้าเราเป็นคนชั่วเขาสรรเสริญว่าเราดีแล้วก็ไม่ดีไปตามอย่าสนใจท่านเตือนแต่หลังจากนายตำรวจออกมาแล้วก็ปรากฏว่าไม่เห็นหน้าตำรวจผ่นอนไปนานสิบห้าวัน หายอย่างไงก็ไม่พบเชิญอย่างไงก็ไม่มาพอทุกวันท่านเคยมาคุยเป็นเพื่อนทำให้เกิไม่หมดความเหงาตามปกติชอบนั่งคนเดียวเวลาไหนอยู่คนเดียวเวลานั้นเป็นสุขขณะที่อยู่คนเดียวก็คุยกับเทวดาบ้างคุยกับพมบ้างมีความสุขดีไม่หนักอกหนักใจเมื่นคุยกับคนเมื่อวันที่สิบหกเข้ามาถึง ก็พบแท่งกรมิวพรในเครื่องแบบคนเรือเอกเต็มยศขอทานเหลือเจ้าเรียนถามได้ว่าท่านหายหายไปไหนมาท่้าก็ตอบว่าผมถูกกักบริเวณสิบห้าวันเจ้เรียนถามได้ว่าท่านเป็นเทวดาแล้วใครจะกักบริเวณท่านก็ท่านก็บอกว่าท้าววรุหกเพื 6, ่อเป็นเจ้านาย อยู่ด้านที่ใต้ของโลกท่านบอกว่าถามว่ากักเรื่องอะไรท่านบอกว่ามีโทษในฐานะที่เข้าไปในซ่องของโสเพณีท่านถามว่าเพราะอะไรท่านบอกว่าอีโหยท่านไม่เรียกเสริมสีท่านเรียกห่ยนะอี้หยมันขอร้องผมอะให้ไปช่วยนายตำรวจคนนั้น ไอ้ผมก็สงสารมันจะไม่ช่วยมันก็จะเสียชื่อมันก็เรียกผมสมเด็จเตีย่ยสมเด็จเตีย่ยแต่เตี่ยก็มีมีความเห็นใจสงสารโลกเมื่อจะเข้าไปมันก็ผิดระเบียบแต่ขั้นจะเข้าไปจะไม่เข้าไปเลยนายตำรวจคนนั้นก็จะไม่ปลอดภัยต้องถูกออกแต่เกณฑ์ชะตาบุญบรารมีของเธอยังไม่ควรจยกออกต้องดูกันก่อน แต่บอกการจะช่วยต้องดูทั้งบุญบรารมีด้วยไม่ใช่แค่ช่วยท่งเดชถ้าคนเลวไม่มีบุญไม่มีบารมีมอยู่เลยไม่มีอะไรหนุนหลังไม่มีบุญหนุนหลังยู่เบื้องหน้าแล้วก็ช่วยก็ไม่ได้นี่เพ่อนผู้ฟังฟังแล้วก็จําไว้ด้วยนะก็เลยถามทานว่าถ้าบุญเก่าเขาไม่มีบุญใหม่เขาทําไว้แต่ทําไว้ก่อนที่จะบุญถือว่าเป็นคนมีบุญไหมถ้าก็บอกตั้นแหละ ก็เป็นบุญความดีที่เขาทำไปก่อนก่อนที่เขาจะชั่วฉะนั้นถ้าใครเขาทำบุญดีๆรู้จากการให้ทานรู้จักการรักษาศีลรู้จักการเจริญภาวนาเพื่อตั้งตนอยู่ในพรมิหารสีบ้างสังวัุถุสีบ้างอยู่ในศีลบ้างอยู่ในธรรมบ้าง,างตั้งใจชอบฟังเทศบ้างอย่างนี้ช่วยสะดวกแต่คนไร้ความดีไร้ศีลไร้ธรรมผมก็ขอยืนยันว่าผมช่วยไม่ได้ แต่นตายตำรวจคนนี้ชาติก่อนก็ทําบุญไว้ดีชาตินี้เขาก็ทําดีเขาเป็นนายตำรวจมือปราบแต่เขาปราบคนผิดคนที่ทําความเดือดร้อนให้เกิดกับชาวบ้านกับทรัพย์สินชาวบ้าน,นเมื่อเขาช่วยคนก็มีความสุขก็จัดว่าเป็นบุญบาร,รมีส่วนหนึ่งที่เขาทําทานเขาว่าให้สิงก็เคยรักษาแต่เวลาการในภาวนานีเขาภาวนาการปืนนึกถึงพระก็ถือว่าใช้ได้ จำในญาติโยมนะพ่อนายกันปืนพนาการวุธถือว่าเป็นพระสบายใจน,น,นึกถึงถือว่าถึงพระถือว่านึกถึงพระใช้ได้ขอไม่ดีมาก <c oughs> ก็รวมความว่าอาศัยที่เขาต้องช่วยท่านผู้นั้นเพา่เลยถูกกักบ,บริเวณสิบห้าวันวันนี้ปลอดแล้วผมคิดถึงท่านท่านคิดถึงผมผมก็สาบ ท่านขอร้องให้ผมมาผลก็ทราบแต่ผมมาไม่ได้โุก,กักบ,บริเวณก <c oughs> <c oughs> รวรวมความว่าท่านขอร้องว่าต่อที่นี้ไปขอให้บอกทุกคนในทราบว่าทุกคนเวลาจะบนท่านเรื่องการเข้าซ่องขอเ,เลิกไม่ช่วยใครและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งคนที่จะบนคอยปฏิบัติตามระเบียบตามที่กล่าวมาแล้วอย่าโกงกันกรวรงความว่าเรื่องขอ,อ,ของกรมหลวงนิพนธ์ยังไม่หมด อย่เก็บไว้ต่อตอนตอน่ตอตอ่ตอไปเรื่องของผีช้ยนาแจะต้องใช้เวลาหลายตอนบรรดาท่านพู้บริษัที่ธิวดานะเทวดาชัยนาจะนึกว่าท่านอยู่เฉพาะชัยนาจนะความจริงนี่เรื่องนี้ธรรมกลัวมาแล้วนะจะไม่พูดธรรมะตอนหลังเมื่อกี้ผ่านมาแล้วนัตติโลเกานินโตหเร,รือนินทยสันเสรนี่เป็นธรรมะรายการธรรมะเอากันวนนันนนอย ว่าก็ถึงกองหลวงยาพรว่าทําไม้าจะต้องแก้บนหรือว่าลาบนกันก่อนสองโมงเช้าสิบนาทีและก่อนสามโมงเย็นสิบนาทีท่านบอกว่าคนที่มีสาวความสำคัญที่เป็นเพื่อนกันเวลานี้คือจะปลั่งได้จะปลบางคนก็เรียกปลั่งบางคนก็เรียกปลเวลาที่ท่านพูดวันนั้นเขาอยู่ด้วยกันทั้งหมดท่านปลังปล่งท่านปลท่านสิงคอนอะไรพวกนเนี้ยท่านทองดีแล้วก็มีเยอะอะไรก็หลวงย่า แตงกชีน้าบอกเจ้าปลังนี่แหละสำคัญมากเวลาเขาบนผมผมทำงานเวลาเขาแก้บนไอ้ปลังมันไม่ทำเวลาเขาบนเขาทำไรผมทำคนเดียวแต่ไอ้ปลังนี่มันไปรับรับการแก้บ่นซะเองเวลาก็เชิญผมผมมาเจ้าปลังมันว่าไปเรียบร้อยแล้วก็ถามว่าเทวดาโกงกันได้หรืออย่างนี้มันเป็นอาธินาทาน ท่านบอกว่าวิสาสาปรมายาติการคุ้นเคยกันถือว่าเป็นญาติสนิทนี่จะปลั่งนะี่จะปล่อยนะี่มันเป็นเพื่อนคู่หูเลยนะสิงค o นี่ก็เหมือนกันเป็นเพื่อนกันคู่หูกันมีอะไรก็กินด้วยกันใช้ด้วยกันแต่ความจริงเทวดามีของทิพย์ถือว่าท่านเป็นเพื่อนกันถ่ามีสิทธิ์ร่วมกันฉะนั้นเวลาเขาแก่บ,บนเจ้าปลังมันก็โชยโอากาศ ในฐานะที่บรรยาเป็นญ,ญาติญญาสนิทกันเองกับผมมันก็เลยเอาจะทุกอย่างแต่ผมก็ต้องทํางานเลยทันไม่ถามปลังถามปลังมีหน้าที่อะไรผมเป็นดิวดาพิเศษครับมีหน้าที่ช่วยขโมยลักของแล้วก็มีหน้าที่รับติดตามของที่ขโมยลักไปรวมความว่าถ้าใครจะขโมยของถ้าบนผม ผมรับช่วยมันขโมยได้แล้วก็เวลาเขาบนติดติดตามขึ้่อนบนผมผมก็รับื่อติดตามมันได้ก็เลยบอกว่านั่นมันผิดศีลน,นะมันละเมิดศีลถ้าบอกไม่ใช่มันต้องเฉพาะบุคคลครับผนกันทุกคนไม่ได้ผลมันต้องเป็นคนประเภทที่ว่าชาตก่อนเคยยักยอกของเขาไปชาตินี้ต้องตอบสนองด้วยการของหาย <c oughs> แต่ในชาติก่อนยักยอกไปแล้วไม่ได้ไปเลยคืนให้เจ้าของเขาไม่ว่าเขาจับได้เขาเขาเอามาเขาคืนได้เวลาชาตินี้เหมือนกันแลาขอหายตามได้พ้นช่วยตามนี้ครับอรบ,บันดาท่านผู้ฟังมองดูเวลาหมดเส็แล้วและเวลาสิบปีนาทีขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผล,ผลผลจงมีแดบรรดาานพุทธสาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี